ตื่นหรือไปเนาะบ้านหนุ่มโสด บ่าวโสดตื่นหรือไป ปิดประตูบ้านไหมคะ โอ้เพิ่นปิดอยู่ ตื่นหรือบ่ บ่าวเฒ่า ตื่นหรือยังคะ อาจจะได้เคาะประตูเอา เพิ่นตื่นหรือไป บ่าวเฒ่าบ่ทันตื่นติ
มันฝันอะไรได้น่ะ
ฝันแล้วแม่นบ่
ฝันแล้ว
เพิ่นบ่ทันได้ตื่น
ของหนูนั่นแหละมั้ง
หรือตื่นแล้วล่ะวะแต่ว่าอาจสิทำธุระ
แล้วมันจะตื่นปลุกไปอยู่บ่
ส่วนตัว ตื่นละมั้งป่านนี้ แต่ว่าต้องไปเอิ้น ไปเจาะ
บ่เอาบ่เป็นหยัง
บ่ พา เอฟ ซี ไปเจาะ บ่าวเฒ่าถึงห้องเนาะค่ะเนาะ สิส่วนอันทางใต้ทางใต้นี่นี่นี่มือจกเข้าไปทางใต้
โอ้ ป้าจอลึกบ่าวเฒ่าตามฮอดเจ๊แดงก็โพดใช่ปะ
เอาขึ้น
บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่า
เอาขึ้นแล้วก็ค้างไว้นี่
บ่าวเฒ่า เจ๊แดงบุกถึงห้องเลยค่ะ
สิไปถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> นอนท่าใดสิไปถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง
โอ้ยเจ๊ใหญ่บุกถึงห้องเลย
สำรวจดู บ้านหนุ่มโสดนี่ซ่อนผู้ใดไว้บ่
เดี๋ยว ก็ได้ยินแล้วละมั้ง
ซ่อนใครไว้ สิส่วนไปทำงานนำสิไปบ่สิหนีจากวงการได้บ่ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไหม
เจ๊แดงค่ะช่วงนี้ยัง ยังเดี๋ยวมีความในใจจะพูดอะไรให้เจ๊แดงฟัง มีความในใจ
เริ่มตั้งมื้อนี้ ถ้าอยากรวยถ้าอยากสวย
บ่าวเฒ่าเจ๊แดงตามติดถึงห้อง เออได้ยินแล้ว
เพิ่นตื่นแล้ว ถ้าอยากรวยถ้าอยากสวยถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตามเจ๊แดง
อ๋อ
เออ กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม
พูดให้แล้วนะ
กล้าเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไหม
สิขังเจ๊แดงไว้กับบ่าวเฒ่าอยู่นี่แหละ
นะ โอ้ <laughs> สิคุบบ่าวเฒ่า
เออให้คุบบ่าวเฒ่าเลยบ่าวเฒ่าตื่นแล้วเจ๊
<laughs> โอ้ย สิไปคุบเพิ่นยังไดลูกหลาน <laughs> เว้ายังก็ได้
เจ๊เจ๊
เอ้ย
บ่าวเฒ่ามันรู้แล้ว
เพิ่นเดินยังบ่ทันแล้วธุระ โอ้อันนี้ข้อมูลเก่าที่เพิ่นฝันเนาะค่ะเนาะ ข้อมูลเก่าที่ฝัน ข้อมูลเก่าที่ฝัน เก้าวิ่งเก้า วิ่งเก้าก็ออกเก้าเก้าข้างล่างเก้าศูนย์สามบนเนาะแม่นบ่เก้าเก้าเนาะโอ้ยเก้าเก้าอันนี้ปู ปูได้เนาะบอกย้ำนี่ปูว่ามีตัวตนวะบ่าวเฒ่าเพิ่นฝันเก้าศูนย์เก้าสามเก้าห้าเก้าสี่ให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่นี่สิอยู่สภาพใดตื่นขึ้นมา <laughs> ป้าเตรียมพร้อม
สวัสดีครับ
ป้าเตรียมพร้อมแล้ว
สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชม
เนาะแดดเอ็มแซมอากาศดีดี
ตื่น อากาศดีครับเนี่ย
เมื่อวานฝนตกบ่
มือว่านฝนตกตอนแรกนี่แม่
บ่บ่ได้อยู่
มือว่านฝนตกตอนแรกตอนช่วงทุ่มนี่แหละ
อืม
บ้านเฮาฝนตก
บ่
ครับผม
หาเว้าหลายทุ่มน่ะ
เอามือว่านถึงมือก่อน
มาเมื่อวานค่ำ เมื่อวานนี่มาแต่อั่นหนองหาน
ตกช่วงไอ้สามสี่โมงแรง
เออแม่นอยู่
เออช่วงสี่โมงแรงช่วงแรงน่ะตก
สะอาวะ
ตกช่วงแรง
เนาะแดดก็เลยงามมื้อนี้อากาศเลยสดชื่นเนาะ
แมน ครับผม
ใบไม้ก็เขียวขจี เหมือนหน้าที่ได้ทาครีมล่ะมันจะชุ่มฉ่ำเหมือนใบไม้ที่ได้ฝน
แมนครับ แล้วกับบรรยากาศก็สดชื่นท่านผู้ชมมีฝน
เออ ถ้าเราบ่ทานี่มันจะแห้งเหี่ยวเหมือนใบน้ำเหมือนต้นไม้ที่บ่ได้น้ำเนาะ
ครับ ครับ
เออบ่าวเฒ่าใช้บ่ล่ะหน้าคือดีขึ้นอยู่
บ่ได้ใส่ครีมอย่างนี้แหม่
คือบ่ใช้นะ
ผมเป็นคนบ่ใส่ครีมนะครับผม
โอ้ใช้แหน่จะได้หน้ากระชับหล่อๆขึ้นกว่าเก่า
<laughs> เป็นคนบ่เป็นคนบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ครีมอีหลีดิแหม่
แต่ว่าก็หน้าดีอยู่ราศีราศีจับ
ครับ <laughs>
<laughs> ถ้าใช้ไปอีกนี่แฮ่งสิยกกระชับแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยหน้านุ่มหน้านุ่ม
ครับผม ครับ
ผู้ชายก็ใช้ได้
ครับ
ฝันแล้วติ
<coughs> ฝันแล้วฝันอ่ามือวันวันพระนะแม่เนาะ
อือค่ะ
วันพระวันที่สิบเก้า
อืม
วันพระพอดีเอาดอกไม้เอาน้ำยังขึ้นถวายหิ้งพระเพราะว่าเอาเอาแต่เพิ่นขึ้นหิ้งแล้วก็ว่าท่านได้ถวายดอกไม้ท่านถวายน้ำท่านได้ถวายหยังก็เลยอธิษฐานเพิ่นขอเพิ่นว่าจังไดก็มา
อืมอืม เออ
<coughs> ไม่โชคอีกแน่ไม่ฝันอีกแน่หรือจังไดก็มาบอกลูกหลานแน่บอก เอฟ ซี แน่
อืม
งวดนี้
ให้โชคให้ลาภกับ
นะครับเนาะ
เอฟ ซีเนาะ
ครับ ปัดฝันคือเป็นคือเรื่องจริงเลยดิแม่
ข้อสำคัญ บ่
ฝันดึกช่วงดึกเลยครับเที่ยงคืนหลังตีหนึ่งไปแล้วฝันนะครับในความฝันก็คือเพิ่นจูงเด็กน้อยมาสองคนเพิ่นว่าพาไปส่งแน่แต่พาเด็กน้อยไปส่งว่าหั่น
ว้าย
อืม
ว้ายขนลุก
เด็กน้อยสองคนนะครับเนาะเพิ่นว่าจูงเด็กน้อยมาสองคนผู้เฒ่าผู้เก่านั่นแหละ
อืม
ว่าจะพาเด็กน้อยอ่าจะพาเด็กน้อยไปส่งบ้านแล้วเพิ่นว่าบ้านโตนี้ยังยังขาดอยู่สิ่งหนึ่งอยู่เด้ว่าซั่น
อืม
จะพาไปเอาน้ำนั่น
อืม
จะพาไปเอาสิ่งนั้นมาอีกสิ่งหนึ่งขาดอยู่อย่างหนึ่งเพิ่นว่านะครับเนาะก็ขึ้นรถเพิ่นก็ขึ้นรถไปข้างหน้ากับบ่าวเฒ่ากับอ่าเด็กน้อยนั่งก็นั่งแคบไป
อืม
นะครับเนาะแล้วก็ขับออกไปเพิ่นว่าจะพาไปเพิ่นจะบอกทางงู ผมเลี้ยวเบิ่งกระจกส่องหลัง
อืม
งูขึ้นรถท้ายรถไปนำพี่แม่งูตัวที่ฝันเห็นตัวนั้น
อืมอืม บ่
ไปนำขึ้นท้ายรถ ก็มี เอฟ ซี ถามเลขทะเบียนรถนำทะเบียนรถห้าห้าห้าศูนย์นะพี่น้องเด้อกับงูไปนำแต่ว่าพอพ่อไปฮอดฮอดทีฮอดเมืองเมืองนั้นแม่
อืม อืม
ครับ หูอยู่ว่าไปฮอดแต่ว่าผมไปฮอดตรงนั้นผมจำยังบ่ได้เลย
อืม
คือว่าจำภาพแน่นแต่หูเราเป็นเมืองเมืองหนึ่ง
อืม
เออฮอดเมืองเรา แต่ผมจำบรรยากาศจำยังในเมืองนั้นบ่ได้
อืม
อืมแต่ว่าฮู้ว่าฮอดแล้ว
อืม
พอตะฮอดแล้วเพิ่นก็พาเด็กน้อยลงเพิ่นก็บอกเด็กน้อยว่าเอา ให้เด็กน้อยสองคนไปอุ้มเอานั่นขึ้นรถ
อืม
เป็นลูกแก้วลูกไง
ว้าย
ลูกแก้วลูกไงกลมๆ
ว้าย
เพิ่นว่านี่ละเอาจะพาเอาเมื่อเอาเมื่อนำ เพิ่นให้เด็กน้อยอุ้มขึ้นใส่ท้ายรถสองคนซอยกันอุ้มเด็กน้อยเด้อุ้มลูกแก้ว เอา
ว้าย
อุ้มขึ้นให้เพิ่นว่าหั่นเพิ่นมาส่งอุ้มขึ้นให้เพิ่น อุ้มขึ้นมาท้ายรถ ลูกแก้วลูกไงดิแม่
อืม โอ
อืม้ พอตะอุ้มขึ้นมาใส่รถปุ๊บงูใหญ่ตัวนั้นก็เกี่ยวพันลูกแก้วไว้เลย
ว้าย
เกี่ยวพันผมจนว่าขนลุกเนาะแม่เนาะ
โอ
ผมจนว่าขน้ลุก อืม นั่นล่ะบานี้ก็มา ก็ได้ ลูกแก้วนั้นมา อืม บาทนี้ เนาะก็ก็จังจังสันละแม่
อืม
ผมผมกันนี่แหละพอตาอ่านปุ๊บก็สะดุ้งตื่นผมว่าเอาคือคือเป็นเรื่องจริงแท้
โอ้ ได้แล้ว
นั่น
ได้แล้วแต่สิเอาเป็นบ่เออ
อืมครับผม
เอา
แต่ผมมีเขียนตัวเลขไว้แล้ว
ให้ท่านผู้ชม
แม่ ตี
ตีความฝันเข้ามาสิเป็นตัวใดสิตรงกับบ่าวเฒ่าเขียนไว้บ่
ครับ เขียนไว้แม่
บ่
แล้วแม่เด้อ นี่
รถเพิ่นกะ
ทะเบียน
ทะเบียนห้าห้าศูนย์ ห้าห้าห้าศูนย์
ผมตีไว้เลขนี่ หกโตคุณนี่แม่อันนี้ผมตีเข้าไปให้เพิ่นจับแซวผู้เฒ่าเก้า
อืม อืม
เด็กน้อยสอง
อืม
เด็กน้อยเขาจะตีเป็นหนึ่ง
อืม
งูเป็นเจ็ดทะเบียนรถนี่ห้าศูนย์แม่
อืม
นี่คือว่าผมว่าให้เพิ่นจับใส่เอาเพิ่นมักตัวใดหรือจะมักหกตัวมักตามนี้
อืม
วิ่ง
แม่เออวิ่งเอา
วิ่งศูนย์
เออ
รองเก้า
เออ
วิ่งศูนย์รองเก้าคือลูกแก้วลูกใหญ่ผมวางงวดนี่ศูนย์แน่นอน
อืม
ครับวิ่งศูนย์รองเก้า
แม่บอกว่าถ้ามันหลายตัวตัดห้ากับศูนย์ออกให้เหลือสี่ตัวนี่
ครับ อ่าเอานี่ท่านผู้ชม
เก้าสองหนึ่งเจ็ด
ครับ
หนึ่งเจ็ดไม่ต้องจับอ่า
ครับ
เข้าไปจับที่เก้าสอง แล้วก็หนึ่งแล้วก็ศูนย์
ครับตอน
เออ ตัดเอาตัวนี้เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็
ครับ
สี่ตัว ตัดตัดหาออก
อืม
ให้มันเหลือ
เดี๋ยวจะได้ไหม
เมื่อวานแม่ซื้อศูนย์เก้าสองได้ไว้
มีเก้าสองศูนย์
เออแม่ซื้อเก้าศูนย์เก้าสอง
ครับ
เก้าสองสองเก้าแม่จะตีว่าเก้าสองสองเก้าแต่ว่า
อืม
แม่ตีนี่คือหนึ่งสองศูนย์สอง
ครับ
อ่า เจ็ดศูนย์สอง
ครับ
อ่า ตัวไปเอาหาใส่
ซื้อไปหลายเลยได้ไหม
แม่ว่าเอานี่ออกเอานี่ออก
อ่าให้เรือ
ให้เหลือแขนแขนเลย สี่ตัวนี้ ศูนย์สองเก้า
ครับ
หนึ่ง อ่าถ้าจะเจ็ดคือมากคือจังเจ็ดศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสอง
ครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นอาจจะมาให้โชคในนามว่า
ครับ
เฮาเฮาเฮาบ่ตีใส่เก้าก็ได้
มันจังสีที่แม่พอจะเสียงเลขผมเสียงเลขนี่เมื่อคืนนี่
อืม อืม อ่า
เสียงเลขเมื่อคืนนี่
อืม
เนาะแม่เนาะ
อืม
ฝันดึกนะครับเนาะเฮี้ยนหยังคือสว่างสวัยแท้
จ้ะ
เนาะครับเนาะเฮี้ยนหยังคือแจ้งคือสว่างนะครับ ผู้เฒ่ายืนอุ้มลูกแก้วนะแม่แม่
เออ
แสง
อ๋อ
แสงออกเต็มบ้านแสงออกเลยนะครับทั้งหน้ากระจกทั้งประตูนี่แสงนี่
ว้าย
แสงนี่เป่งออก
เพิ่ม
จังว่าผมว่าบ่มันจะบ่มันเก้าศูนย์นี่บ่แม่ เรายืนอุ้มลูกแก้วอยู่สิแม่แม่แล้วก็แสง
อืม
แสงประกายแสงสว่างกล้องแสงสว่าง ทั่วเฮียนเลย
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สอง
ครับ
เออ
นั่นล่ะ จังว่าจังว่าเสียงเลขนี่ได้คุณแม่แต่ว่าผมมักหนึ่งอยู่ที่แรกผมก็จะว่าจะตีเป็นเก้าศูนย์หนึ่งเก้าผมยัน
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สอง
เอฟ ซี ว่าเพิ่นว่ามันหลายแต่ผมน้อยให้เพิ่นจับใส่เอาในนี่
จับใส่เอา
เออเพราะว่าผมตีตัวเลขออกมาตามนี้ เออให้เพิ่นจะจับตัวเลขมักคู่ใดก็จับเอา
จับศูนย์ สองเก้า
ครับ มีจับไอ้เพิ่นอยู่นี่ครับผมจับเก้าสองศูนย์
เด็กน้อยสองคนเฮาบ่ตีเฮาบ่ต้องตีเป็นหนึ่ง
ศูนย์สองเก้า ครับ ครับ
เฮาตีเป็นสองไปเลย
สอง ครับ
ผู้เฒ่าก็เก้าลูกแก้วก็ศูนย์
ครับ
งูเป็นเจ็ด
งูเป็นเจ็ด
อ่างูเป็นเจ็ดจับสี่ตัวนี้ศูนย์เจ็ดสองเก้า
ศูนย์เจ็ดสองเก้า
สี่ตัวย่อเข้ามาอีก
ครับ อืม
เก้าศูนย์สอง
ครับ
เจ็ด เก้าสองอีหยังพวกนี้ล่ะ
ครับเนี่ยแต่ว่าผมว่าให้เพิ่นจับเอาในนี่ผมเลยว่า
แต่ว่า ลูกแก้วมันสิอาจเป็นศูนย์อยู่
อาจเป็นศูนย์ได้ไหมมันใหญ่คักนะผมเลยว่าเพิ่นจะเน้นศูนย์ให้บ่มันมันใหญ่คักอีหลี
เก้าศูนย์แปดศูนย์บ้านเลขที่สี่แปดเนาะ
บ้านเลขที่สี่แปด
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 เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
แปดศูนย์เก้า
มีศูนย์นี่แหละแม่ผมผมยังว่าผมเลยมั่นใจเพราะว่าเมื่อคืนเรายืนอุ้มเลย
เอ้า
สว่างทั่วบ้านแสงสว่างทั่วบ้าน
เอาบ่ต้องเว้าหลาย
อืม
เลขแม่มาสองมาเก้า
มาสองมาเก่าเอาศูนย์ใส่
อ่าหาตัวใส่ศูนย์ใส่ลูกแก้วใส่
ศูนย์ใส่ ครับ
ศูนย์สองศูนย์เก้า
ครับ
เก้าศูนย์สอง
ครับ
เออ
อืมมีศูนย์ผมก็มั่นใจศูนย์
บัดนี้
งวดนี้มั่นใจศูนย์นี่ดี
ตัวว่าผู้เฒ่าอุ้มลูกแก้วน่ะแม่ตีทันทีเลยว่าเฮียนสว่างไสวแม่นบ่แม่ตีใส่แปดแปดศูนย์
อ่า ครับ แปดศูนย์
แม่น
อืม
แปดศูนย์ แปดศูนย์
ผมเลยว่าถ้าเห็นเล่ายำนี่ผมว่ามีเก่าอีก
แม่ว่าแปดศูนย์ล่างเอาเพราะว่าเพิ่นมาอุ้มลูกแก้ว
ครับอุ้มเลยแม่อยู่กลางบ้าน
เก้าศูนย์แปดศูนย์
คืองวด
บ้านเลขที่แปดเด้
ครับบ้านเลขที่สี่แปดเนี่ย
สี่แปด นั่นล่ะสะเฮียนหลังนี้สว่างไสวแล้วมันต้องมีสี่มีแปด
ครับ
ตัดสี่ออกเหลือแปดตัวเดียวไปเอาแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์
แปดแปด เก้าศูนย์แปดศูนย์ผมว่าเก้าศูนย์ผมว่านะ
ซื้อเลขล่างไว้ อะ
เพราะว่าเล่านี่แก
เลขมาเก้าเออแม่น
อืม
เออเอาเก้าศูนย์แปดศูนย์สองตัวข้างล่างข้างบนนี่เอาเก้าศูนย์สอง
ครับ อืม
เนาะ
คืองคืองวดที่แล้วฝันยำ
เจ็ดศูนย์สอง
มือ ผมฝันยำมือก้อนหวยออกอะขึ้นที่แล้วเนี่ยเล่ายืนงูมาพันเล่า
อืมโอ้งูพัน
ผมว่าเป็นเก่าเก่าแม่เราบริตีเป็นเก่าเก่า
อืม เออ
งูมาเกี่ยวเล่างูมาพันเกี่ยวเล่า
ถ้าเฮาเป็นสิเป็น ตีได้เจ็ดเก้าเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าแม่ตีแต่ก่อนน่ะนะอืมงวดก่อนตีกันเก้าศูนย์ห้าเนาะ
ครับ
ร่องตัวร่องก็เก้าศูนย์สามอืม
แต่ว่าผมมาอยู่ในนี่เลยเนี่ย
งวดนี้เก้าศูนย์สอง
ผมที่จับดี
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองของคุณแม่
แม่ซื้อไว้แล้วแต่ว่าก็ตัวนี้ก็มักคือกันศูนย์สองสองศูนย์
ครับ
กำลังมาแห้งจักมาแห้งยังไง
ครับ
อืมเอาตามนี้แหละค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าก็ฝันดี
นะคะตีไปได้หลายตัวแต่เจ๊แดงสิตัดให้เก้าสองหนึ่งเจ็ดศูนย์เอาย่อๆมากก็คือศูนย์สองเก้า
จับให้จับใส่เอา เอาย่อๆ ศูนย์สองเก้า
เอาย่อๆมาตัวเดียวคือสอง
สอง
อ่าเลขมาสอง
เอา ท่านผู้ชม
กับเก้า
ครับ
หาตัวใส่เอาศูนย์สองมันสิมานำกันบ่ถ้าบ่มานำกันก็สิเป็นเก้าสองศูนย์เก้าสองอ่ะ
เก้าสอง แม่นแม่
เนาะศูนย์เก้าสองเอาค่ะท่านผู้ชม
เราก็ซื้อไว้หลายแล้ว
รวยๆถูกหวยไปนำกันกับบ่าวเฒ่าซื้อไว้หลายแล้วติ
ครับผม ซื้อไว้หลายแล้ว
แม่ก็สิเลือกตัวซื้อแล้วนี่เก้าสองศูนย์สองนี่ละ
ครับ
นะคะเอาท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปนำกันกับหวยบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ
ครับผม
ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ่าวเฒ่า
ครับขอบคุณครับ